สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Doors Daily Run กันอีกครั้งนะผมเย้ ว้าวโอเคครับผมทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะวันนี้ก็เข้าสู่วันที่เจ็ดของ Daily Run แล้วนะครับผมซึ่งเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าเถื่อนเถื่อนที่จริงฮะมีแบบมหาเทพทั้งหมด <laughs> เรียกว่าทั้ง Ambush Flicker มาหมดครับผมอยากให้แบบว่ายิ่งวันเยอะขึ้นมันยิ่งแบบตึงๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีห้องแบบยี่สิบ สามสิบห้องนะมันง่ายมันง่ายจริงๆครับผมสำหรับพี่เนาะแต่ว่าเพื่อนๆก็อาจจะเฮ้ยมันอาจจะยากแล้วนะพี่อันนี้พี่ก็เข้าใจนะครับผมแต่พี่อยากให้มันมีห้องตึงๆบ้างสักวันหนึ่งนะผมมันน่าจะหนุกดีอะอะไรอย่างนี้ปาวันนี้จะเจอกับอะไรถ้าพร้อมแล้ว let's go เอาละครับผมมีเพื่อนแค่สามคนแต่อีกคนไม่เข้ามาฮะตอนนี้พี่อยู่กับผมฟ้าแค่สองคนไปครับผมอันนี้เล่นกับเพื่อนนะฮะอย่างที่พี่บอกพี่จะเล่นเป็นทีมรอบหนึ่งนะผมแล้วก็โซโล่ทีมก็จะรอเพื่อนไม่ทำเวลานะครับผมเน้นรอเพื่อนเก็บของอะไรก็ก็เก๊กๆไปนะฮะ ซึ่งไม่เป็นไรให้เพื่อนโอ้เพื่อนได้ไม้กางเขนว่ะ เอาเรื่องว่ะทุกคน ไปเพื่อนเพื่อนมีไม้กางเขนแล้วไม่ต้องกลัวห้องที่สองอะ ถ้าเล่นแบบทีมนี้ก็จะรอเพื่อนรออะไรกันนะฮะผมไปเรื่อยๆค่อยๆวิเคราะห์ทาง แล้วเอ้ยอะไรวะเนี่ย มีกระดาษอ๋อเห็นมีกระดาษนึกว่ามีอะไรพิเศษ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนทำไมรีบใช้ยังไงโอ้โหลูกแมน โอ้โหเพื่อนรีบใช้เฮ้ยเจออีกแล้วเหรอ เพื่อนเจอสองรอบเลยว่ะทุกคนไม้กางเขนหรือว่ารอบนี้โอ้โหมีแต่ไม้กางเขนอย่างนี้ดีเลยฮะ พี่ก็จะได้ใช้บ้างมาห้องที่สี่ฮะผม หากุญแจ เล่นกับเพื่อนเราก็จะไปทีละก้าวทีละ step ครับผม เดี๋ยวตอนโซโล่ค่อยมาจัดแบบ speedrun อ่าละผมเหรียญนี่ใครเก็บก็ได้เหมือนกันนะ และจังหวะ ห้องที่หก อ้าวเพื่อนตัวไปไหนวะ เอาเฮ้ย อย่าบอกนะเพื่อนลงรู <laughs> เดี๋ยวอย่าบอกนะเพื่อนถือไม้กางเขนแล้วลงรูไปแล้ว โอ้โห ชิปแล้ว เพื่อน ได้ไม้กางเขนสองอันแล้วลงรูไปแล้วเจ็ด ยังไม่เจออะไรนะนอกจากไอกับลูกแมน เฮ้ย มีมหาเทพ แอมบูเชอร์ วู้ฮู้ Ambush ถ้าเกิดฉันมีไม้กางเขนแล้วก็แกโดนห้องที่สิบฮะ แกโดนแน่ๆบอกเลยสิบเอ็ด มีรูปอยู่รูปเดียว พี่ไม่แน่ใจมันสุ่มยังไงมันใช้อะไรเป็นการสุ่มวะ เดี๋ยวห้องมียี่สิบห้องมั่งละเดี๋ยวห้องมีสามสิบห้องมั่งละ แล้วก็ล่าสุดเจอยี่สิบห้าห้อง ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ โอเคเข้าใจแหละมันสุ่มมันไม่ล็อกกันนะ แต่ Entity เนี่ย ช่วยตึงๆหน่อยได้ไหมนี่ เอาเฮ้ยแล้วจะออกมาทำไม <laughs> มีการออกมาด้วยเมื่อกี้โอ้โห เข้าเข้าออกออกงงเลยลัสซี่บอกงงเลยไอ้ปามี่มันทำอะไรของมันวะ โอ้โหไฟฉายท่อใหญ่แทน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  เหรียญก็โคตรเยอะ สิบหกโอเค อุ้ยโอ้โหลูกแมนสิบเจ็ด ใช้พิกล็อก สิบแปด เหมือนเพื่อนเจอดูดเฮ้ย สิบเก้า สิบเก้ามีไฟกระพริบมะ ลัสซี่ เก้า ลัสซี่กระพริบ แสดงว่าวันนี้มีมากกว่ายี่สิบห้องเออเอาจริงๆนะอย่ายี่สิบห้องเลยมันมีคลิปหนึ่งของพี่ที่ยี่สิบห้องคือมันโคตรเบาอ่ะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้องมันเบาเกินเว้ยเอาจริงๆ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อย่าบอกยี่สิบห้าห้องนะ ยี่สิบสามอันนี้ ตกหลุมหรือเปล่า อันนี้มีอะไรอ่ะ หุ้ยมีดูดด้วยว่ะ มีดูดด้วยว่ะแล้วพวกนี้นี่บินกันให้ควัก เออจำมันจะลุม <laughs> ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ฮะยี่สิบห้าห้องเบามากเบามากวันเนี้ย โอ้โหไม่แค่บุตกับรัสซี่อะไรครับเนี่ย โอ้โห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 เบาเกินเฮ้ยอัพไทม์โอ้ เก็บแล้วแตกมาถึงเจ็ดวันนะผมจะได้เลยปลดล็อก achievement นี้ด้วยนะผมถ้าเราเล่นถึงเจ็ดวันแล้วซึ่งวันนี้มันเป็นวันที่เจ็ดพอดีด้วยนะครับผมทุกคนโอเคมาวันนี้พี่ก็โหดูดิพี่ได้เหรียญอันนี้แปดสิบเลยนะเว้ยแล้วก็ดัตสามนะผมพรุ่งนี้สามสิบห้าคือมันจะได้คูณด้วยนะเห็นไหมมันจะเก็บของมาว่าได้อันนี้อันนี้อันนี้ daily เห็นไหมถ้าเล่นทุกวันก็จะได้รับของมากขึ้นครับผมแล้วอันนี้ออกได้ก็จะได้รับตามที่มันบอก แล้วดูเลื่อนไปเรื่อยๆก็จะมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะผมนี่อันนี้พี่สนใจอันนี้มากถ้าเกิดว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบเพิ่มเหรียญนะผมเวลาเล่นจบอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบได้ตรงช่วงนี้เยอะดูดิของพี่ สองพันเก้าร้อย แล้วนะเว้ยทำไปเล่นมาเดี๋ยววันนี้ speedrun อีกรอบครับผม
A few moments later.
พร้อมพร้อมมาเลยมาเลยมาเลย speedrun ครับผมรอบนี้ห้องที่หนึ่งเราจะไปกันแบบรวดเร็วนะครับผมซึ่งห้องนี้เห็นเพื่อนโอ้โหเป็นไงเล่าเฮ้ยได้จริงได้จริงเจอแน่ Ambush บอกเลยโยครับผมห้องที่สามมาไวยังกะโกหกอะอย่าบอกนะโอ้โหไม้ยังเขียนอีกแกห้องที่สี่ speedrun คงไม่ต้องเก็บอะไรเยอะห้า Ambush มายังมาห้องนี้ป่าวะ Ambush ห้องนี้ป่ะหกเจ็ดแปด bye bye ไว Ambush bye bye ไว Ambush <laughs> พี่รีบพอดีว่าพี่รีบขอโทษด้วยห้องที่สิบพี่มาจะ speedrun แล้วพี่รีบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่วู้ฮู้ขอโทษด้วยที่พี่รีบสิบห้ายี่สิบห้าห้องเท่านั้นครับผม easy อ่ะ the easy โอ้โหยังมีการวกกลับมาเอาไฟฉายยักษ์ในตำนานเฮ้ยแต่ของมันยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะทุกคนพวกไฟฉายพวกไม้กางเขนอะเพราะฉะนั้นทุกคนก็น่าจะเอามาเล่นได้ถือว่าได้จับตัวนู้นตัวนี้ครับผมสิบเจ็ดถ้าไม่จับ Ambush ก็เอามาจับลัดลูกแมนอะไรเงี้ยก็ได้สิบแปดเพื่อนพี่ตกหลุมไปเลยตอนแรก <laughs> สิบเก้ารัสเซียไหมยี่สิบยี่สิบเอ็ดไวยังกะโกหกยี่สิบสองโอ้โหมันเป็น daily run นะนะทุกคน daily run น่ะมันก็เล่นไปวันๆน่ะเล่นแบบง่ายๆสบายๆยี่สิบสี่เปิดไฟโชว์ไปหนึ่งทีมาดิมาดิพวกแมลงทั้งหลายยี่สิบห้าวู้ฮู้เรียบร้อยโอเคสองนาทีสามสิบเอ็ดวิ โอ้โหสุดจริงๆครับผม เฮ้ยวันนี้ daily run เนี่ยถ้าออกรอบแรกอะรอบแรกทุกคนจะเห็นว่ามันจะได้เยอะกว่านี้ใช่ไหมแต่ว่าพอเราเล่นเล่นได้เรื่อยๆนะผมไม่ใช่ว่าวันหนึ่งจะเล่นได้แค่รอบเดียวแต่ว่ารอบที่สองเนี่ยของที่ drop อะมันจะได้น้อยลงนะผมก็คืออันแรกมันจะได้เยอะใช่ไหมอ่า daily run นะผมก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆแหละทุกคนวันนี้วันที่เจ็ดละอยากให้มีอะไรตึงๆมาตบไอ้ปามี่หน่อยครับผม <laughs> นี่ฝากทีเดินซีรีส์เขาให้ยังไงก็รอดูกัน daily run วันที่แปดครับผมว่าจะเจอกับอะไรสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เจอกันใหม่ครับผม
A few moments later.
เอาล่ะทุกคนไหนๆไม้กางเขนก็เยอะแล้วขอหน่อยวะ อุ้ยโอ้โหลูกแมนมานี่ดิ มันอยู่ตรงไหนวะ เมื่อกี้มาวิ่งวิ่งอยู่ตรงหน้านั่นแน่นั่นแน่ลูกแมนหวัดดีหวัดดีว่ะเพื่อนสั่นไปดิสั่นก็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 ไปดิ โอ้โห สมรอบนี้ไม้กางเขนมาเยอะว่ะ <laughs> ขอหน่อยขอหน่อยแกใช่ไหม เข้าตู้อีกครั้งไม่ได้ใช่ไหมเข้าตู้อีกครั้งไม่ได้ใช่ไหม ลงหลุมไปดิ <laughs> ไอ้ตัวนี้มันก็จับได้เหมือนกันด้วยทุกคนนี่ไงอาย ขอหน่อยเดี๋ยวว่าอายขอหน่อยเดี๋ยวว่าแบบมันล็อกอ่ะ <laughs> ลงหลุมไปดิ ลงหลุมไปดิโอ้ล็อกไม้กางเขนแบบนี้พี่ชอบชอบพอดีพอดีไม้กางเขนมันเยอะว่ะสกีด <laughs> ลงหลุมไปซะ โอเคเก็บสกีดไปอีกหนึ่ง สงสัยลัสซี่อยากจะมา สงสัยลัสซี่อยาก อยากมาเจอเหรอลัสซี่เฮ้อโอ้โหไม้กางเขนยิ่งเยอะอยู่ <laughs> ถูกใจจริงๆนั่นแน่เอาแล้ว มา step เขาแล้วต้องปิดไฟมืดก่อนใช่ไหมเดส เดสจะเข้ามาทางไหนอะเดส ขอตั้งทิศทางดิ เฮ้ย เอาเรียบร้อยเดสก็โดนกับเขาด้วยว้าว ลงหลุมไปดิ แล้วจะหาว่าพี่ไม่เตือน <laughs> ขอชัดๆหน่อยว่าแอร์บุตเดี๋ยวไม่ได้ไปกับเขา โอเคแอร์บุตโอ้ยโอ้โหตะกี้กันหน้า อ๋อไม่ก็เก่งพี่เยอะอะแอร์บูท <laughs> มาหาเทียบแอร์บูทก็เถอะโถลงหลุมไปดิ